กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้เราจะพาไปรับชม ห้า เรื่องราวการค้นพบสัตว์โลกที่มหัศจรรย์ที่สุดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ครับ ในแต่ละปีนักวิทยาศาสตร์มากมายจากทั่วทุกมุมโลกต่างค้นพบสิ่งมีชีวิตแปลกๆใหม่ๆที่มนุษย์เรายังไม่เคยรู้จักอยู่เสมอ และหลายครั้งที่การค้นพบเหล่านั้นครับได้เปลี่ยนมุมมองทางวิทยาศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิงวันนี้ไทยบันเทิงจึงอยากพาทุกท่านไปชมการค้นพบที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการค้นพบสำคัญและคุณอาจพลาดไม่เคยรู้มาก่อนก็เป็นได้ครับ เรื่องที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่ยาวที่สุด ทีมนักสำรวจใต้น้ำค้นพบไซโฟโนฟอร์ สิ่งมีชีวิตโปร่งแสงคล้ายแมงกะพรุนมีความยาวถึง สี่สิบห้า เมตร บริเวณชายฝั่งของออสเตรเลียและมันถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความยาวที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบมาครับ ถึงแม้มันจะมีความหนาเท่ากับด้ามไม้กวาดก็ตาม ซึ่งการค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นในระหว่างการใช้ยานสำรวจใต้น้ำ อาร์ โอ วี ซูบาสเตียน ทำการสำรวจและเก็บตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกบริเวณพื้นที่ที่มนุษย์ยังไม่เคยสำรวจมาก่อนครับ และค้นพบอย่างที่สอง เต่าสายพันธุ์ใหม่ที่ดูคล้ายหินตะกอนครับศาสตราจารย์อูเวฟริตนักวิทยาศาสตร์จากเยอรมนีและทีมงานของเขาได้พบเต่ามาตามาตาสายพันธุ์ใหม่ในแม่น้ำโอริโนโกในทวีปอเมริกาใต้ โดยเต่าสายพันธุ์นี้มักจะซ่อนตัวอยู่ใต้โคลนและมันดูมีลักษณะเหมือนก้อนหินที่ปกคลุมด้วยสาหร่ายนั่นจึงทำให้วิธีการล่าเหยื่อของมันแตกต่างจากเต่าทั่วไปครับ โดยมันเพียงแค่นอนรอให้เหยื่อว่ายน้ำผ่านมาและดูดเหยื่อเข้าไปในปากขนาดใหญ่ จากนั้นก็กลืนลงท้อง สัตว์ชนิดที่สามครับ งูพิษที่ถูกตั้งชื่อตามพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ งูพิษสายพันธุ์ใหม่นี้ถูกพบบริเวณเทือกเขาหิมาลัยในประเทศอินเดียครับ ลักษณะเด่นของมันคือมีสีเขียวสดใสสำหรับเพศชายจะมีแถบสีแดงอมส้มพาดอยู่บริเวณตามลำตัวและศีรษะ โดยทีมวิจัยได้ตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ให้กับมันว่า ไตรเมเรซูรัสซาลาซา หรือชื่อสามัญคือซาลาซาพิสวิปเปอร์ หรืองูพิษของซาลาซา ซึ่งมาจากชื่อของพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ซาลาซา สลิธีริน จากนวนิยายชื่อดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์และสัตว์ที่สี่ นี่ไม่ใช่ ซี จี ไอ แต่มันคือนางฟ้าทะเลครับ อเล็กซานเดอร์ เซเมนอฟ นักชีววิทยาทางทะเลและหัวหน้าทีมดำน้ำ สถานีวิจัยชีววิทยาทางทะเล จากมหาวิทยาลัยรัฐมอสโก ได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่สวยงามที่สุดที่ถูกเรียกว่า Sea Angel หรือนางฟ้าทะเลที่อยู่ภายใต้แผ่นน้ำแข็งในทะเลขาวของประเทศรัสเซียครับ โดยมันคือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จัดเป็นหอยฝาเดี่ยวที่ไม่มีเปลือก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอนางฟ้าทะเลที่งดงามแบบนี้ครับ จนหลายคนอาจคิดว่ามันคือ ซี จี ไอ หรือเปล่า และสัตว์ชนิดที่ห้า สิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่ไม่ต้องการออกซิเจน ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทลอาวีฟของอิสราเอล ได้ค้นพบปรสิตในปลาแซลมอนที่มีชื่อว่าเฮนเนกูยาซอลมินิโคลาโดยมันถูกค้นพบว่าไม่มีรหัสพันธุกรรมใดๆที่สนับสนุนกลไกการหายใจและเผาผลาญโดยใช้ออกซิเจนเลย เนื่องจากต้องปรับตัวเพื่อให้อาศัยอยู่ในเนื้อปลาแซลมอน ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำหรือไม่มีออกซิเจน และนักวิจัยก็ยังไม่ทราบว่าปรสิตชนิดนี้ใช้กระบวนการใดในการผลิตพลังงานให้กับร่างกาย แต่มีข้อสันนิษฐานก็คือมันอาจดูดซับโมเลกุลจากปลาแซลมอนที่ผลิตพลังงานออกมาก่อนแล้วครับ นี่คือ ห้า เรื่องราวการค้นพบสัตว์โลกที่มหัศจรรย์ที่สุดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ยังไม่หมดเท่านี้ครับ วันนี้ไทยบันเทิงขอนำเสนออีกหนึ่งเรื่อง ทำไมสัตว์ถึงไม่มีสีน้ำเงิน แม้สัตว์สีน้ำเงินที่คุณเห็นจะไม่ใช่สีน้ำเงินจริงๆก็ตาม หนึ่งในสีที่ผู้คนชื่นชอบมากที่สุดก็คือสีน้ำเงินครับ อ้างอิงจากผลวิจัยระบุว่ามีประเทศที่มีสีน้ำเงินอยู่ในธงชาติมากถึง เจ็ดสิบห้า ประเทศ ใช่แล้วรวมถึงไทยของเราด้วยนั่นเองครับ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เราไม่อาจเจอสีน้ำเงินตามธรรมชาติได้บ่อยนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสัตว์ต่างๆ วันนี้ไทยบันเทิงจึงอยากพาทุกท่านครับ ไปรู้จักกับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีสัตว์สีน้ำเงินน้อยมากบนโลกใบนี้ อะไรคือเหตุผลที่แท้จริงกันแน่ครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสีตามธรรมชาติมีที่มาได้หลักๆสามประเภทครับ คือเม็ดสี สีที่เกิดจากโครงสร้าง และสารเรืองแสง โดยสัตว์ส่วนใหญ่ที่มีสีน้ำเงินจะเกิดมาจากเม็ดสี และสีที่เกิดจากโครงสร้าง ซึ่งอย่างหลังนี่แหละที่เป็นตัวการหลอกเราทำให้เราเชื่อว่าสัตว์มีสีน้ำเงินจริง หนึ่ง ว่าด้วยเรื่องเม็ดสีและการกินที่ส่งผลต่อสีของสัตว์ ขนและผิวหนังของสัตว์เกือบทุกชนิดครับ จะมีความสัมพันธ์กับอาหารที่พวกมันกินเข้าไป ตัวอย่างเช่นนกอเมริกันโกลฟินช์มักจะกินดอกไม้ที่มีสีเหลือง และปลาแซลมอน และนกฟลามิงโกมักจะกินหอยและกุ้งที่มีสีชมพู เม็ดสีจากพืชและสัตว์ที่มันกินจะส่งผลต่อสีขนและสีผิวของพวกมันนั่นเองครับ เรามักจะเห็นสีน้ำตาลสีแดงและสีส้มได้ตามธรรมชาติ แต่นั่นไม่ใช่สำหรับสีน้ำเงิน เพราะพืชที่มีเม็ดสีน้ำเงินในธรรมชาตินั้นหายากมากครับ ดังนั้นสัตว์ก็ไม่สามารถมีสีน้ำเงินได้ผ่านอาหารที่พวกมันกิน จึงเป็นเหตุผลที่สัตว์สีน้ำเงินจริงๆจึงแทบไม่มีเลยครับ และข้อสอง สัตว์สีน้ำเงินส่วนใหญ่จริงๆแล้วไม่ได้มีสีน้ำเงินครับ สีคือวิธีที่เรารับรู้ความยาวคลื่นแสงที่แตกต่างกัน นั่นเป็นเหตุผลที่สัตว์สีน้ำเงินไม่ได้มีสีน้ำเงินจริงๆครับ มันไม่ได้มีเม็ดสีน้ำเงิน แต่มันเป็นสีที่เกิดจากโครงสร้างนั่นเอง ผีเสื้อมอร์โฟสีน้ำเงินจากภาพคือหนึ่งในสัตว์ที่มีโครงสร้างทางกายภาพที่น่าอัศจรรย์ครับ การเรียงตัวของเกล็ดปีกผีเสื้อมอร์โฟจะมีลักษณะคล้ายแนวต้นสนที่สูงเพียง เก้าสิบ นาโนเมตร ระยะห่างของเกล็ดแต่ละแถวกลับมีขนาดเท่ากับความยาวคลื่นแสงสีฟ้าอย่างพอดี จึงทำให้ปีกของผีเสื้อชนิดนี้ดูดซับสีอื่นทั้งหมดยกเว้นสีน้ำเงินที่สะท้อนออกมาให้เราเห็น ในทางกลับกันที่ด้านล่างปีกก็จะเป็นสีน้ำตาล และในเมื่อสีของปีกผีเสื้อขึ้นอยู่กับโครงสร้างทางกายภาพ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภายในปีกของมันถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อากาศตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์ สีน้ำเงินบนปีกก็จะหายไปและเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทน ข้อสาม สีที่เกิดจากโครงสร้าง กลไกของการเกิดสีทางโครงสร้างมีหลากหลายรูปแบบ ตัวอย่างของผีเสื้อมอร์โฟคือการกระจายแสง แต่สำหรับนกบลูเจนกยูงที่เราเห็นเป็นสีน้ำเงิน จะเกิดจากการกระเจิง คือการเปลี่ยนทิศทางการแผ่ของแสงนั่นเอง นอกจากนั้นในผีเสื้อบางชนิดสัตว์น้ำเช่นปลาหอยปูหมึก หรือพวกด้วง จะมีสีน้ำเงินจากการแทรกซ้อนของฟิล์ม ซึ่งเป็นอีกรูปแบบการสะท้อนของแสงที่ทำให้สัตว์มีสีน้ำเงินเช่นกันครับ และข้อสี่ ไม่มีนกที่มีขนสีน้ำเงินจริงๆ จากข้อสองและข้อสามทำให้เรารู้ว่าไม่มีนกที่มีขนสีน้ำเงินอยู่จริงๆครับ เพราะสีน้ำเงินที่เราเห็นบนขนนกมาจากหนึ่งในรูปแบบการเกิดแสงที่กล่าวมาเท่านั้นครับ ตัวอย่างเช่นหางของนกยูงจริงๆแล้วมีเม็ดสีน้ำตาลแต่โครงสร้างขนในระดับจุลภาคทำให้เกิดเป็นสีน้ำเงินและสะท้อนแสงได้ครับ จนเกิดเป็นเหลือบสีที่ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้พบเห็น บางครั้งก็ออกเป็นเขียวอ่อน สีน้ำเงิน และเกิดเป็นประกายระยิบระยับคล้ายสีรุ้งครับ และข้อที่ห้า มีผีเสื้อเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่สร้างสีน้ำเงินขึ้นมาได้ เม็ดสีน้ำเงินแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ และคุณจะเห็นได้จากผีเสื้อเพียงชนิดเดียวนั่นคือผีเสื้อโอลิฟวิง พวกมันมีการวิวัฒนาการทางเคมีด้านเม็ดสีบนปีก และจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังคงฉงนกับเรื่องนี้อยู่ สัตว์สีน้ำเงินถือเป็นสีที่มีความโดดเด่นและน่าดึงดูดเสมอ ต่อไปในอนาคต ถ้ามีสัตว์ชนิดไหนที่สามารถหักเหแสงด้วยขนของมันได้ เราก็อาจได้เห็นการกลายพันธุ์ที่ดูสดใสแบบนี้ก็เป็นได้ครับ และนี่คือคำถามที่ว่าทำไมสัตว์ถึงไม่มีสีน้ำเงิน แม้สัตว์ที่มีสีน้ำเงินที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สีน้ำเงินจริงๆก็ตาม ขอบคุณสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ